สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการห้องฉุกเฉินต้องรู้กับผมหมอเจตนะครับ ผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉินนะครับ วันนี้เรามาดูกันเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ ที่เรียกว่า SVT นะครับ มาดูนะครับว่า SVT คลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นยังไงนะครับ เป็นคนไข้คนนี้นะครับเขาก็กำลังออกกำลังกายอยู่ในฟิตเนสนะครับ ปรากฏว่าคนไข้ก็มีอาการใจสั่นกระทันหันนะครับ มีแน่นหน้าอกแล้วก็ใจสั่น หัวใจเต้นเร็วนะครับ เขาก็ขอความช่วยเหลือก็โทรเรียกรถพยาบาลนะครับ ลองจินตนาการนะครับว่าเราเป็น paramedic ที่ไปดูคนไข้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ คนไข้ก็ยังรู้สึกตัวอยู่นะครับ เขายังคุยได้อยู่ ความดันได้ 96 กับ 60 นะครับ ก็ถือว่าความดันปกติอยู่นะครับ คือชีพจรเนี่ยค่อนข้างจะเร็วมากนะครับ ชีพจรอยู่ต้อง 217 ครั้ง ถือว่าเร็วมากนะครับ เราจะทำยังไงต่อไปนะครับ คนไข้ยังคุยได้นะครับ ยังมีสติอยู่ ยังหายใจปกติอยู่นะครับ เราก็ต้องดู EKG ใช่ไหมครับ เราต้องดูว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจคนไข้เป็นยังไงบ้าง คลื่นไฟฟ้าหัวใจก็เป็นแบบนี้นะครับ ลองอ่านดูไหมครับว่า EKG ที่เห็นเนี่ย แบบเนี้ยเขาอ่านว่าอะไรนะครับจะเห็นว่าตัวจะแคบๆใช่ไหมครับ ดูคร่าวๆนะครับว่าตัวแคบๆแล้วก็เต้นเร็วนะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอนะครับ แล้วคนปกติเนี่ยหัวใจที่เต้นปกตินั้นคลื่นไฟฟ้าหัวใจมันเป็นยังไงนะครับ คลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ปกติก็ต้องมีตัวประกอบของตัว P Q R S แล้วก็ตัว T ใช่ไหมครับ คืออันนี้นะครับ คือตัว P ตัว QRS แล้วก็มีตัว T เวลาที่หัวใจจะบีบตัวนะครับ ก็มีการส่งสัญญาณกระแสไฟฟ้านะครับ มันก็จะวิ่งจาก SA node เนี่ยมาหาส่วนที่เรียกว่า AV node นะครับ เวลาที่ไฟฟ้าจาก SA node เนี่ยลงมาที่ AV node ก็จะทำให้หัวใจห้องบนมีการบีบตัวนะครับ เมื่อหัวใจห้องบนบีบตัวแล้วเนี่ยก็จะเกิดคลื่นที่เรียกว่า P wave นะครับ เวลาที่กระแสไฟฟ้าส่งมาที่หัวใจห้องล่างนะครับใจห้องล่างบีบตัว เราก็เกิดคลื่นที่เรียกว่า QRS complex เป็นช่วงที่หัวใจเนี่ยมีการบีบตัวเกิด Q เกิด R แล้วก็เกิด S complex พอหัวใจคลายตัวเนี่ยก็จะเกิดคลื่นที่เรียกว่า T wave นะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่มีองค์ประกอบของ P เลยนะครับ สิ่งที่เห็นนะครับที่แหลมๆตรงนี้ครับ เราเรียกว่า QRS complex ซึ่งมันแคบนะครับ แล้วก็ตัวที่หัวกลับตรงนี้เราเรียกมันว่า T wave นะครับ EKG ใบนี้ก็คือ SVT นั่นเองนะครับ แล้ว SVT เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เราต้องลองจินตนาการนะครับว่าตรงนี้ครับก็คือส่วนของ AV node นะ ตรงนี้คือ AV node สัญญาณไฟฟ้าจาก SA node นะครับส่งมาให้ AV node แล้วก็มีการส่งต่อมาที่หัวใจห้องล่างนะครับ ตรงตำแหน่งนี้แหละครับใน AV node เนี่ยจริงๆแล้วมีเส้นทางอยู่ 2 เส้นนะครับ มีเส้นเร็วกับเส้นช้า แล้วแต่ว่าจะวิ่งเส้นไหนนะครับ ในภาวะที่เป็นปกตินะครับหัวใจห้องบนส่งสัญญาณมาที่ AV node นะครับ มันก็จะวิ่งมาทางเส้นที่เรียกว่า fast pathway ครับ เป็นเส้นทางหลัก เป็นเส้นที่เร็วกว่า ก็เกิดคลื่นที่เรียกว่า P Q R S T อย่างที่เราเรียนมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้มันก็มีอีกเส้นทางนึงนะครับ เป็นเส้นทางลัดหรือว่าเส้นทางวิบาก จริงๆแล้วไฟฟ้าจากห้องบนก็ใช้เส้นทางนี้เหมือนกันนะครับในการลงมา แต่ว่ามันไม่นำไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตอนที่ไฟฟ้ามันวิ่งผ่านเส้นทางสีแดงเนี่ยเส้นทางหลัก มันมีการส่งไฟฟ้าไปยับยั้งนะครับ ไม่ให้เส้นทางวิบากเนี่ยมันลงมา อยู่ดีๆก็เซลล์อะไรก็ไม่รู้ในหัวใจห้องบนนะครับ มีการสร้างไฟฟ้าขึ้นมาได้ตรงนี้ครับ มายิงปึ้งเนี่ยเขาเรียกว่า PAC นะครับ ปรากฏว่ามันลงมาที่ส่วนของ เส้นทางหลักไม่ได้นะครับ เพราะว่าเส้นทางหลักกำลังพักอยู่ ไฟฟ้าก็เลยลงมาที่เส้นทางที่มันยากกว่า slow pathway สามารถทำให้หัวใจห้องล่างเต้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็เต้นเร็วด้วยนะ เร็วมากมากกว่า100ครั้งนะครับ แล้วก็ยังหมุนวนกลับไปอย่างเงี้ยครับ เหมือนแบบเหมือนเสียสติครับ หมุนไปหมุนมา ดังนั้นก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า SVT นั่นเองนะครับ เราก็สามารถทำ 12 lead ได้นะครับ เวลาเจอคนไข้ก็ปริ้นออกมาเป็น 12 lead ถ้าหากว่าเราวัดนะครับ วัดตั้งแต่ตรงจุดเริ่มของ Q เนี่ยไปสิ้นสุดที่ตรง Q R แล้วก็ S ใช่ไหมครับ ปกติแล้วเนี่ย QRS complex ก็จะไม่เกิน 100 millisecond อันนี้มันไม่ถึงนะครับ ยังจัดว่าเป็นแคบนะ ก็เป็น narrow QRS complex นะครับ ยังถือว่าแคบอยู่นะครับ ยังไม่กว้างนะครับในชีวิตจริงเราไม่มีไม้บรรทัดมาวัดแบบนี้ใช่ไหมครับ เราขยายก็มองไม่เห็น กะคร่าวๆก็ได้นะครับ มันก็จะประมาณสัก 2 ช่องเล็กครับ 2 ช่องเล็ก เพราะว่า 1 ช่องเล็กนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ 40 millisecond นะครับ ดูด้วยสายตาก็ประมาณสักช่องกว่าๆนะครับ ก็แปลว่า QRS complex นี้แคบนะครับ EKG มีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ regular หรือเปล่า จังหวะสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็หัวใจเต้นเร็วจริงๆนะครับ tachycardia มี narrow complex ของ QRS นะครับ แล้วก็ไม่มี P นะครับ องค์ประกอบนี้ทำให้บอกว่า EKG เนี่ยเป็น SVT นะครับ การรักษา SVT จะทำยังไงนะครับ เวลาที่เจอคนไข้ SVT เนี่ยแบ่งว่าเป็น stable หรือว่า unstable ก็คือคนไข้อาการดีหรือว่าไม่ดีนะครับ อย่างเคสเนี้ยความดันก็ดีอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ยังมีสติอยู่แต่ว่าหัวใจเต้นเร็ว เราจัดคนไข้ว่าเป็น stable นะครับ stable ก็จะมีการรักษาโดยการให้ยาบ้างหรือว่าการนวดบางอย่างนะครับ มีการทำหัตถการบางอย่าง อย่างแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Valsalva นะครับ Valsalva maneuver Valsalva เป็นชื่อคนนะครับ เป็นคนที่คิดค้นวิธีการนี้นะครับ Valsalva ก็จะทำการบีบจมูกนะครับ ให้คนไข้หายใจเข้าลึกๆก่อนนะ เหมือนตอนที่เราจะดำน้ำครับ ให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เอามือบีบจมูก จากนั้นก็เบ่งลง จะเพิ่มความดันในทรวงอกนะครับทำไม Valsalva ถึงมีประโยชน์ทำไมการที่เพิ่มแรงดันหัวใจถึงได้ช่วยเรื่องของ SVT ได้นะครับ เพราะว่ากลไกร่างกายนะครับ เมื่อมีแรงดันเยอะๆในปอดนะครับ ความดันเนี้ยก็จะกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติกทำให้หัวใจเต้นช้าลงนะครับ ถ้าทำแล้วมันดีขึ้นเนี่ยคลื่น SVT มันก็จะหายไปนะครับ แบบนี้นะครับ จริงแล้วเนี่ย Valsalva เนี่ยได้ผลแค่ประมาณ 20% นะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะ น้อยครับ ไม่หายนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดีขึ้น ก็มีวิธีการหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคใหม่ เขาเรียกว่า modify Valsalva ก็ใช้หลักการที่จะเพิ่มความดันในทรวงอกเหมือนกันนี่แหละครับ หลักการขั้นแรกนะครับ ให้คนไข้นั่งก่อนนะครับ พอนั่งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาให้คนไข้เป่า syringe นะครับ เอา syringe 10 cc มาให้คนไข้เป่า พอเป่าเสร็จปุ๊บเนี่ยจนแกนมันเลื่อนออกเล็กน้อยนะครับ เราก็จับคนไข้นอนหงายทันทีนะครับ แล้วก็ยกขาคนไข้สูงนะครับ ยกประมาณสัก 45 องศา ประมาณสัก 15 วินาทีนะครับ ได้ผลประมาณสัก 40%นะครับ ถ้ามันไม่หายครับ มันก็มีเทคนิคต่อไปนะครับ เขาเรียกว่า carotid sinus massage นะครับ ก็คือมีการนวดที่ตรงตำแหน่งคอนะครับ คนเราก็มีเส้นเลือดที่คอตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเส้นเลือด carotid artery นะครับ เวลาที่เราไปนวดมานะครับ ก็อาจจะทำให้หัวใจเต้นช้าลงได้นะครับ จะไปนวดที่คอเนี่ย เราต้องระวังว่าอาจจะทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบเกิดขึ้นมาได้ เราต้องฟังก่อนนะครับ เวลาที่คนอายุมากๆเขามีโรคประจำตัวหลายอย่าง แล้วก็เส้นเลือดเนี่ยมี plaque หรือว่ามีตะกรันอยู่เยอะครับ มันก็จะหลุดลอยเข้าไปในสมองได้นะครับ มันก็อาจจะไปทำให้ส่วนของสมองมีการขาดเลือดได้นะครับ ถ้าเราทำ Valsalva แล้วนะครับ modify Valsalva อย่างที่กล่าวก็ไม่หายสักทีนะครับ เราทำ carotid massage แต่ไม่มีข้อห้ามนะครับ มันก็ไม่หายสักทีหนึ่งทำยังไงนะครับ ยาที่เราให้ก็คือยาที่เรียกว่าอะดีโนซีนนะครับอะดีโนซีนเนี่ยจะออกฤทธิ์ตรงตำแหน่งที่เป็น AV node โดยเฉพาะนะครับ มันจะทำให้หัวใจตรง AV node เนี่ยเต้นช้าลง ครั้งแรกก็ฉีดที่ 6 มิลลิกรัม แล้วก็ถ้าไม่หายก็ฉีดอีก 12 มิลลิกรัม แล้วถ้าไม่หายครั้งที่ 3 ก็ฉีด 12 มิลลิกรัมนะครับ เราจะให้เทคนิคที่เรียกว่า double syringe technique ก็คือจะใช้ 2 syringe คู่กันนะครับ เราดันยาอะดีโนซีนเข้าไป 6 มิลลิกรัมปุ๊บ พอดันเสร็จปุ๊บ เราก็หมุน T-way นะครับ แล้วก็ดันน้ำเกลือเข้าไป เพื่อไล่ยาให้ไปถึงหัวใจให้เร็วที่สุดนะครับ ตอนที่เราฉีดอะดีโนซีนนะครับ ก็จะมีการหยุดของหัวใจไปชั่วขณะนะครับ แล้วก็เริ่มจังหวะใหม่ สมมุติว่าเมื่อกี้เราเป็น paramedic ที่เข้าไปดูแลคนไข้ ปรากฏว่าคนไข้ยกน้ำหนักแล้วก็หมดสติไปเลยครับ เป็น unstable ความดันได้ 60 40 คือต่ำมากเลยครับ แล้วก็มี heart rate ที่เร็วมาก 217 ครั้ง การรักษาคืออะไรครับ กรณีที่ unstable แบบนี้นะครับ เราจะทำการรักษาด้วยกระแสไฟฟ้านะครับ สิ่งนี้ก็เรียกว่า synchronized cardioversion นะครับ เพราะว่าคนไข้อาการไม่ดีนะครับ เราก็เลือกโหมดที่เรียกว่า synchronized cardioversion นะครับ แล้วก็ใช้พลังงานอยู่ประมาณสัก 50-100 จูลนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็โปรดติดตามรายการห้องฉุกเฉินต้องรู้กับผมหมอเจตได้ตลอดมานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ